สวัสดีค่ะ ใครๆ ก็คงคิดว่าคนญี่ปุ่นจะอ้วนแน่นอน เพราะกินข้าวถึงวันละสามถ้วย แต่ทำไมพวกเขาถึงอ้วนน้อยที่สุดในโลก จริงอยู่ที่คนญี่ปุ่นบริโภคข้าวเฉลี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมต่อปี หรือประมาณ สาม ถ้วยต่อวัน แต่อัตราโรคอ้วนของพวกเขาอยู่ที่แค่ร้อยละ สามจุดหก ขณะที่อเมริกาสูงถึงร้อยละ สามสิบหกจุดสอง ความลับอยู่ที่วิธีการกินแบบ Hara Hachi Bu หรือหยุดกินเมื่ออิ่มแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ การศึกษาในวารสาร American Journal of Clinical Nutrition พบว่า ข้าวสีขาวมีดัชนีน้ำตาลปานกลาง แต่เมื่อกินร่วมกับผักและปลาจะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลได้ดี นอกจากนี้ ญี่ปุ่นยังกินข้าวร่วมกับซุป มิโซะ และผักดอง ซึ่งเพิ่มความอิ่มท้องโดยไม่เพิ่มแคลอรี่ อีกทั้งพวกเขาเน้นกินช้าๆ เคี้ยวดีๆ ทำให้สมองรับสัญญาณอิ่มเร็วขึ้น เปลี่ยนหุ่นง่ายๆ เริ่มที่ความรู้ดีๆ จากกินดีผอมได้ ติดตามไว้เลยนะคะ